EP ที่ 70 ครับธนาพัฒน์ฟาร์มสำหรับธนาที่ตามหาควายโคกสร้างสูงใหญ่ไปเลี้ยงครับ สวัสดีครับน้องครับ
ครับอ้ายสวัสดีครับ ครับพี่น้องสวัสดีครับผมครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่70แล้วเด้อพี่น้อง EP ที่70แล้วครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็มีมาฝากพี่น้องคือเก่าเด้อครับเด้อครับอ้ายแต่ว่าวันนี้สิเน้นเป็นควายสูงครับอ้าย
ครับผม
แม่นครับพี่น้องคือจะมาเบิ่งตัวแรกเลยพี่น้อง
โอ้
ครับ อันนี้เป็นแม่ท้องนะพี่น้องครับผมปัจจุบันเป็นท้องที่2ครับอ้าย
ครับผม
เป็นผสมจริงครับกับเจ้านำโชคครับพี่น้อง ครับเป็นควายน้องใหม่อ้ายกำลังเริ่มดังนะครับอ้าย
รุ่นใหญ่ไซส์จัมโบ้เนาะ
แม่น ผสมกับควายน้องใหม่ครับอ้ายสิเข้า2 เดือนแล้วล่ะครับอ้าย
ครับผม
ครับผม แม่นี่พี่น้องแม่นี่สูง150ครับอ้าย ก็คือประกัน150เลยพี่น้องเด้อครับผม
โครงสร้างบ่ต้องห่วง
แม่ครับโครงสร้างไงครับผม เราเพิ่นเป็นเราอุทัยร้อยเลยพี่น้อง
ครับผม
ครับเป็นควายอุทัยร้อยตะกี้เขาเจ้าซื้อมา208,000พี่น้อง
เนี่ย
แม่น ตะกี้สูง146นึงเด้เขาเจ้าซื้อมา208,000พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นได้150แล้วพี่น้องครับ อ้ายตัวนี้ในเรื่องโครงสร้างใหญ่แล้วก็ลำตัวนี่ก็คือมันสิ smooth สมดุลได้ ครับแข้งขา
ใหญ่เงี้ย
ครับผม
แข้งขาใหญ่เนาะ
แม่นแข้งขาใหญ่อ้ายเบิ่งลำตัวครับผม ครับ
นี่ครับลำ
หน้าเขาดีอ้ายจะออกมาเบิ่งหน้าเขาพี่น้องเขาเบิ่งหน้าเขานี่ได้เด้อ
หนังนะครับผม
ครับผม
แข้งขาใหญ่
แม่ครับแข้งขาใหญ่ครับปากใหญ่ครับ อัตลักษณ์ก็ชัดเจนพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำครับเขาเป็นเขาตัวขั้นซ้อนพี่น้อง
โอ้
ครับ
เป็นเอา
แม่น
ตาปาก
ครับอ่องข้อกะ3ครับพี่น้อง เบิ่งแข้งเบิ่งขาพี่น้องคุณนะ พี่น้องแม่นี่ผมสิบอกเลยว่าสำหรับเฮ็ดแม่บอกนี่บ่ผิดหวังพี่น้อง
ใหญ่ยาว
แม่ครับใหญ่ยาวสูง
เอาโครงสร้างดี เปิดราคาไว้
พี่น้องราคาก็ตามเนื้อผ้าเลยพี่น้องเด้อครับส่วนสูง150พี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ท้องแล้วครับ2 เดือนแล้วพี่น้องครับราคาแบ่งปัน 105,000 บาทครับอ้าย
100,000ก็อีก 5,000 บาท
แม่นครับผม ต่อรองได้ครับพี่น้องเอาจนพี่น้องได้ซื้อได้ขายกันเลยพี่น้อง
ครับผมโอ้นี่ครับ150เอานี่ครับ
ครับเดี๋ยวอาจจะเบิ่งมุมธรรมชาติจักหน่อยก็ได้ครับพี่น้อง ครับ เป็นควายโครงสร้างใหญ่พี่น้องแล้วก็ลำตัว smooth พี่น้อง ครับ
เล่มยาเบิ่ง
แม่เลี้ยงง่ายกินง่ายอ้ายบ่ได้ว่าออกจากฟาร์มใหญ่บ่ได้ว่าสิไปเลี้ยงยากพี่น้องเขาจอยก็เลี้ยงลามคือเฮานี่พี่น้อง ครับ รวมๆแล้วพี่น้องเป็นตาเลี้ยงเด้อพี่น้องครับผม
มันเล่ม
โครงสร้างใหญ่ หนาอ่างใหญ่พี่น้องพุ่นนะ
เล่มเหี่ยปวดๆเลยเอ้า
แม่นครับเลี้ยงหญ้ากินหญ้าดีพี่น้อง เอาพี่น้องสนใจก็จงโทรมาสอบถามต่อรองได้พี่น้องเด้อครับธนาพัฒน์ฟาร์มกับแบงพี่น้องซื้อโตอยู่แล้วพี่น้องบ่ต้องห่วง ครับมีหน่อยมีหลายคุยกันได้ครับเรื่องเงินเรื่องราคาบ่ยากพี่น้องเอา สำหรับตัวนี้ก็เอาไว้สำนีเนาะพี่น้องเนาะครับผมขอบคุณครับ
เอาแม่ที่สองครับผม
ครับพี่น้อง อันนี้เป็นแม่ที่สองพี่น้อง ครับอ้ายอันนี้เป็นแม่แยกลูกครับพี่น้อง ครับผม อันนี้ลูกเขาได้บ่หลายเดือนได้พี่น้องลูกเขาได้4 เดือนกว่าครับอ้าย
ครับผม
เจ้าของเก่าก็เลยจะเป็นต้องแยกเพราะว่าเพิ่นจองกันไว้ตั้งตอนคลอดได้ไหมอ้าย
อ๋อ
แม่น
จองกันไว้แล้ว
แม่นให้เพิ่นให้กันเดือนละ15,000ครับอ้าย
ครับผม
4 เดือนกว่าเพิ่นก็เลยแยกครับอ้าย ครับ
นี่ครับ
ตัวนี้ได้พี่น้อง อันนี้เป็นเราอุทัยลอยคือกันพี่น้อง ครับ เราอุทัยลอยเป็นลูกตัวที่สามในท้องเลยพี่น้อง แต่ว่ามันถือว่าลูกตัวที่สามสิตามมาได้
ครับผม
ครับ ปัจจุบันครับส่วนสูงเพิ่นสูง149ครับอ้าย
ปาดนี่ครับรุ่นใหญ่แล้ว
แม่รุ่นใหญ่พี่น้องเพิ่นอยากฮวนแน่พี่น้อง
สูงใหญ่
ครับ149พี่น้องเพิ่นเป็นสายทรงลูกอ้ายทรงลูกงามแห้งพี่น้อง ครับทรงลูกงามพี่น้อง
ครับ สายส่งลูก
แมนส่วนสูง149พี่น้องครับผมอันนี้เป็นเราอุทัยลอยอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง เอาไอ้มาเบิ่งหน้าตาหน้าเขาบัดนี้พี่น้องเพิ่นอยากฮวนหาลูกเพิ่นแน่เด้อพี่น้อง
แยกลูกมา
<laughs> แมน
เบิ่งหน้าตา
แม่นครับเบิ่งหน้าตาหน้าเขาพี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำครับอ่องข้ออ่องขา
ปากใหญ่
หน้าเขาเปิดดี
เผาใหญ่ปากใหญ่
แมนครับบักพร้าวใหญ่ครับผมปากใหญ่
เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บเอาเด้อพี่น้อง อ้าวโค้งสร้างใหญ่ๆ149
แม่นครับ149เลยพี่น้อง
เปิดราคาไว้
ราคา79,000 บาทพี่น้อง
79,000 บาท
ครับผม
นี่ครับเบิ่งโค้งสร้าง
พอควายตัวนี้น่ะก็คือเขาจะจองกันตอนคลอดเลยนะพี่น้องพอถ้าตรงสเปคคือเขาจะก็มาจำเงินไว้เลยนะครับไอ้
ครับ รุ่นใหญ่เลยครับต่อ49
แม่ครับพี่น้อง149ก็คือประกัน149เลยเด้อพี่น้องเด้อ
หนาตึบเลย โครงสร้างโดยรวม
เพื่อจะหวนหาลูกเพิ่นแน่พี่น้อง พุ่นน่ะ
เอายางกินยาบ่ ยางหวน
ครับโครงสร้างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อครับผม
นี่ ใส่ใหญ่เนาะ
แม่พี่น้อง
คิดแม่ไหนละ <laughs> คือทอดลูกกว่าเดี๋ยวนี้
แม่ครับเป็นเพิ่นหวนหาลูกพี่น้อง
นี่ครับแม่แยกลูกมาเนาะ
ครับ 149พี่น้องใครพี่น้องสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อครับเบอร์โทรกับเบอร์เก่าเลยพี่น้อง064-456-3960ครับพี่น้อง
ใส่ใหญ่
ครับผม เป็นแม่บอกที่ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับตัวนี้ก็ฝากไว้สนิทนะพี่น้องเนาะครับผม
อ้าวโคมแม่ลูกครับบัดนี้
ครับพี่น้องอันนี้โคมแม่ลูกเด้อพี่น้องครับอ้ายสืบจาก EP ก่อนล่ะครับอ้าย
ครับผม
ครับ EP ที่แล้ว อันพออยู่บุรีรัมย์เพิ่นให้ผม
ครับผม
40,000ผมว่าผมขอเพิ่นอีก42,000นะอ้ายเพิ่นงบบ่ถึงก็เลยบ่ได้กัน ครับบานี้พอโง่โทรไปหาเพิ่นเพิ่นได้ตัวใหม่จ่อยอ้าย
ครับผม
ครับพี่น้องอันนี้เป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้อง
แม่ลูกลูกตัวแม่ย่างดี
แม่นลูกมันเป็นลูกบักเจ้าล้าน500,000ครับอ้ายเอกสารครบพี่น้อง
ครับผมนี่ลูกแม่ย่างดี
เบิ่งแม่นลูกแม่พี่น้องแม่มันก็สูง140คือเก่าเลยพี่น้อง
ครับผมโอ้
ครับรายละเอียดก็รายละเอียดเก่าเลยพี่น้องแต่ว่าเปลี่ยนแต่ราคา
กินยาเก่ง
ครับพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่ครับแม่สูง140บวกได้พี่น้องเด้อครับมื้อนี้พี่น้องถ้าได้สนใจก็เอาราคา 40,000 เลยพี่น้อง
40,000เลย
ครับเอาราคาที่พ่อเพิ่นต่อผมไว้เลยพี่น้องเอา
ครับผม
ต่างแบ่งเปิดแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงพี่น้อง
แบ่งปัน
หนาอ่างใหญ่ได้ตัวนี้บ่ธรรมดาเดิ
ครับ140
แม่140บัดนี้ลูกเพิ่นก็งามพี่น้องทรงลูกดีพุ่นน่ะ
กำลัง นิ้วหยาพอดีนี่ครับโอ้
ว่า 40,000ตกตัวละ 20,000 นึง <laughs> เพิ่นอายเบิ่งหน้าเขาแม่มันพุ่นน่ะ
คือตัวละ 20,000เบื้องหน้าตาแม่
ครับ
คุณกำลังเล่มหยาเก่งๆ
แม่นกินหญ้าง่ายกินหญ้าดีเลี้ยงง่ายพี่น้องกินง่ายอยู่ง่ายบ่ได้ยาก
เบื้องปากเบื้องการกินหญ้าครับกินเก่งข้าวกิน
แม่นพี่น้อง เอาไปบ่ผิดหวังพี่น้อง หนาอ่างใหญ่พุ่นนะครับแม่เขาพี่น้องครับมื้อนี้ก็ เอาน้ำพี่น้อง 40,000 นะพี่น้องเด้อครับ
คุณ
ค่ารถค่าลาเดี๋ยวผมสิจัดการเองบ่ต้องห่วงพี่น้อง
ลูกก็กินหญ้าแล้วทั้งคุณ โอ้เขาท่าครับแบบนี้
แม่นอาจจะเอาไปเบิ่งรูปมันจักหน่อยแหน่
คุณแม่มัน
ให้พี่น้องท่านใหม่เพิ่นบ่เห็น
เนาะ
ครับก็พอได้ ให้พี่น้องท่านใหม่เพิ่นเบิ่งนำ
นี่ครับ <coughs> อ้วนดีเนาะแม่มันเนาะ
แม่ครับแม่มันสายอ่างครับ
นี่ครับเพิ่งถ่ายแม่ถ่ายลูก
ครับเบิ่งถ่ายแม่ถ่ายรูป
หญ้าบ่อึดกิน
แม่ครับหญ้าหลายอ้าย
ลูกเพิ่นก็เล่มกินหญ้าเก่งคือกัน ลูกแม่งามๆเนาะ
แม่นแล้ว <laughs> ไล่มาพี่นะ
ลูกแม่ ไปแม่ย่างอีละ
มาหาแม่ได้เร็ว
หาย่างเล่มอยู่ เด็กหน่อยครับเด็กหน่อย แม่ลูกลูกตัวเมีย 40,000 บาท
แม่นเอา 40,000 ถ้วนนี่ไล่
นี่ครับ เบิ่งลูกบักใหญ่กัน
โอ้พี่น้องเป็นตะเลี้ยงเลยพี่น้องแม่มันก็เป็นตัวหนาตัวรูปพุ่มดีพี่น้องพุ่นน่ะ
ครับพูด
140บวก
กินง่ายเนาะ
กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเอา
ง่ายอยู่ง่ายนี่ครับ
พี่น้องถ้าได้สนใจก็โทรมาเด้อครับเด้อผมว่าควายคนนี่เป็นตะเลี้ยงคักเลยพี่น้องมันเลี้ยงง่ายอ้าย
คุณ
หญ้าเล็มอยู่วัดมือวัดเว้น
คุณ
พุ่นน่ะ
เอาเล่มยาไปเรื่อยๆครับช่วงนี้
ครับ <laughs> เอาพี่น้องสนใจก็โทรมาพี่น้องเอาเบอร์เก้าเลยพี่น้อง 064-456-3960 ครับพี่น้อง ครับผมไอ้บ้านหม่องควายอยู่พี่น้องก็อยู่พี่ละอยู่บ้านบ่อหวายตำบลกระโสบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเฮาเนี่ยพี่น้อง ครับท่านใดอยากมาเยี่ยมมายามมาเล่นแล้วผมก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับย้ำแต่ว่าราคาได้ต่อได้ต่อรองซื้อโตนะพี่น้อง
40,000 ครับผม
แม่น พี่น้องมีงบหน่อยมีงบหลายถ้าได้กะคุยกันได้พี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อครับพี่น้องก็จังโทรมาสอบถามมาต่อรองเลยครับผมขอบคุณครับ
โอ้เล่มหญ้าเก่ง